สวัสดีค่ะทุกคน Fun Paper วันนี้จะมาชวนทำของเล่นกันค่ะ ของเล่นตัวกังหันหมุนหมุนหมุนนะคะ ตัวนี้ทำง่ายค่ะ เราใช้กระดาษ A สี่ ค่ะ พับครึ่ง จากนั้นเราก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็จะต้องพับครึ่งอีกทีค่ะ จากนั้นเราก็ต้องพับครึ่งอีกทีค่ะ หลายครึ่งเลยนะคะ สรุปก็คือเราจะใช้กระดาษที่มีความกว้างประมาณสักเซนเซนครึ่งนะคะ คือถ้าทำตาม Fun Paper เราก็ไม่จำเป็นต้องวัดความกว้างของกระดาษค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดสามเส้นค่ะ ก็ค่อยๆตัดนะคะ ถ้าน้องๆใช้ตัวคัตเตอร์ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ Fun Paper จะใช้สีสลับกันค่ะ ทั้งหมดสามเส้นเราก็พับครึ่งเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาอีกเส้นหนึ่งนะคะ มาพันนะคะเห็นไหมคะ พันรอบๆค่ะ ตัวนี้ทำให้เขาเกิดรอยเฉยๆค่ะ พันสักสี่รอบนะคะ เราจะทำทุกเส้นเหมือนกันค่ะสองสามสี่นะคะ สี่รอบ หนึ่งสองสามสี่ค่ะ ตัวนี้ทำให้เกิดรอยค่ะ จากนั้นน้องๆดูให้ดีนะคะ เราจะเอาเส้นหนึ่งสอดเข้าไปข้างในนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นก็ใช้อีกเส้นหนึ่งค่ะ สอดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำตามวิดีโอเลยค่ะ ใช้ปลายสอดเข้าไปค่ะ เขาก็จะได้เป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมค่ะ ก็จัดให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทำให้แน่นนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ พับตาม Fun Paper เลยค่ะ ใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับดูได้ค่ะ หรือตั้งวิดีโอให้เป็นความเร็วช้าลงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็พับปลายค่ะ เราจะทำแบบนี้พับแบบนี้ไปทุกๆเส้นเลยนะคะ ทั้งหมดสามเส้นค่ะ ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดให้กำลังใจ Fun Paper ด้วยค่ะ Fun Paper จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ หากกระดาษตรงปลายเขาไม่เท่ากันแล้วก็ตัดเล็มออกได้ค่ะ อันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยค่ะ เวลาเราเล่นนะคะ เราก็จะโยนจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะคะ เขาก็จะหมุนๆแบบนี้ค่ะ